สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวการจากลาเมื่อถึงเวลา Anthony Martial งานนี้สาวกปีศาจแดงน้ำตาซึม Anthony Martial โพสต์ซึ้งอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่อยู่รับใช้สโมสรนานถึง เก้า ปี Anthony Martial กองหน้าชาวฝรั่งเศสประกาศอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแฟนบอลปีศาจแดงอย่างเป็นทางการผ่านอินสตาแกรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้หัวหอกวัย ยี่สิบแปด ปีจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้ค่าตัวช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งสัญญาของเจ้าตัวที่มีอยู่กับสโมสรกำลังจะหมดอายุลงสิ้นเดือนมิถุนายน โดยมาซิยาร์ลงเล่นให้ปีศาจแดงทั้งสิ้น สามร้อยสิบเจ็ด นัด ทำได้ เก้าสิบ ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจาก อาร์ แอล โมนาโกเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า นับตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อปี สองพันสิบห้า ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ได้สวมเสื้อตัวนี้และได้เล่นต่อหน้าพวกคุณ ซึ่งถือเป็นแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก พวกคุณให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดีเสมอ ทั้งในช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผมอยากจะขอบคุณพวกคุณทุกคนจากก้นบึ้งของหัวใจของผมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณทำให้ผมทั้งบทเพลงทั้งกำลังใจความรักของพวกคุณที่มีต่อสโมสรคือความทรงจำที่จะตาตึงอยู่ในหัวใจผมตลอดไปผมอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทีมสตาฟโค้ชและทุกคนที่สโมสรที่ผมได้พบเจอตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผมอยู่ที่นี่ผมภูมิใจที่ได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆกับพวกคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในใจผมเสมอสโมสรแห่งนี้มีความสำคัญอย่างมากต่ออาชีพการเล่นฟุตบอลของผมและให้โอกาสผมได้เล่นต่อหน้าพวกคุณผมกำลังจะออกไปเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ผมจะเป็น Red Devil ตลอดไปและจะคอยติดตามผลงานการแข่งขันของสโมสรอยู่ตลอดขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเจอกันเร็วๆนี้เอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ